นี่ได้ข่าวว่าจะมีเด็กเข้ามาใหม่ในสังกัดหรอใช่ใช่ใช่แกแน่ใจหรอว่าเขาจะดีเอาเถอะเอาเถอะแล้วว่าน้าล่ะมันไปนไหนละนอนเล่นเกมไงวันวันไม่ได้ทำอะไรหรอกเอาเอาอีกแล้วไอพ้พวกนี้โห,โห,โหโก็เกมจะเสร็จมันน่ละเล่นเกมไม่ไดีเอง มึงว่าแฟนพวกเราจะนอนไหมว่าไม่ไปทำงานช่วยมนันอ่ะนอนช่วไม่โอเอคพร้องปะแล้วจะกินข้าวกับใครโอ้วะที่เกียรนอนวะนั้นเราก็ทำเป็นว่าเราทำงานอยู่สิไป<อ>ก็ดีนะแต่แฟนเรามันฉ่าะอดีคนที่จะมาเป็นเด็กสังกัดไม่ยไมเข้ามาแก้วเราก็นะได้ดีได้ดีฉันรอได้อยู่แล้วแต่ไอ้พวกนั้นะมันยังเล่นเกมเป็นอยู่หรือเปล่าวะ ไม่รู้ดีทาดิกสังกัดเข้ามาฮอบพีเรียมาแล้วกันโอ้ม่ไม่เห็จะมีดีสังกัดมาเลยหอบปะเยกมาสวัสดีค่ะนุมน่มน um, เอืมดีครับเอืมนี่คือน้องที่จะมาเข้าสังกัดใช่ไหมคะใช่ค่ะทำไมหรอคะน้องสนใจรับเข้าตำแหน่งไหนคะว่วววางตำแหน่งไหนบ้างหรอคะพี่ ตอนนี้เหลือแค่ตำแหน่งพวกพี่ละคะ่ะพวกผู้ชายเขาทำกันเองได้ค่ะหนูขออยู่กับพี่ผู้ชายได้ไหมละคะเอิม่มก็ได้ค่ะแต่ว่าพี่ผู้ชายเขาก็ทำได้บางอย่างนะคะลองถามไทไทเขาดูเอาแกแเกฉันเลือกเด็กเข้ามาเลยฉันจะเอามาเป็นเด็กในสังกัดเรานะไม่ใช่พวกนั้นเออหนะ่าลองดูก่อนก็นได้เผื่อเขาทำได้ดีนะขอบคุณมากๆานะคะพี่ แต่ยังไม่รู้จักชื่อพวกพี่แต่ละคนเลยอะเริ่มจากผู้ชายก่อนได้ไหมโอเคค่ะโอเคค่ะน้องก็บอกอยู่ว่าเริ่มจากผู้ชายก็พูดสิเอิมสวัสดีค่ะพี่ชื่อฮารุนะเลือกส,สันววารุก็ได้เอิมพี่ชื่อแพอนนะเลืกสันวนวยอนก็ได้ส่วนพี่ชื่อนานาจังนะส่วนเพื่อนมีชื่อฮาริ สวัสดีค่ะหนูชื่อซากุระจังและชื่อพวกพี่สองคนที่เป็นผู้ชายนั่นมันช่างรลอดซะเหลือเกินชื่อช่่งเพราะหูหนูจริงๆค่ะโอเคโอเคนะหนานูก็มานอนคานที่นี่เลยนะไม่ต้องกลับบ้านหนูแต่ถ้าหนูจำเป็นต้องกลับจริงๆก็กลับได้เลยนะพี่มีห้องไฮแล้วก็เลื่มงานะทุกมนีนาเลยนะนนองซากุระ แกมันแปลกแปลกปะเมื่อมันอ่อยแฟนแกเลยอะก็บอกแล้วว่ามันดีหรอมันดีหรอแกก็บอกว่าเอาเข้าเธอเอาเข้าเหอะอะไรของแกอหละเห็นไหมมันอ่อยแฟนพวกเราสองคนเลยเออขอโทษแล้วกันเอานาเอานาดูก่อนแล้วกันนะพระน้องขอไม่ได้อ่อยฟแฟนเราหรอทำใจสบายไว้เถอะเออเออจะทำดูแล้วกันนะ ถ้ามันอ่อยจริงคอยดูพี่สองคนนั้นต้องเป็นของชิ้นที่ได้เลยพี่เขาหล่อมากเลยล่ะและแต่มีเห็บสองสามตัวต้องจัดการก่อนละฮอยมึงแฟนพวกเราจะง,งอนไหมอ่ะงอนทำไมวะก็เด็กที่มาเข้าสมกต้องไงดูดักทรงแล้วมันชอบพวกเราแน่เลยก็ว่ออกเลยดียากกว่า มุงเป้าไาล่า,าม่เช่วหนาัาสำคัดเฟลอนนุน่นเดกูกเราสชอ็อปหน้าฮอยมังคิดอะไรอยู่เฮียหยอนลรามีเฟลอนเาไว้คุกเคก่ากวาช้อนนองฮาเองมีดบ่กวาจะเลิกเฟนแต่มันก็เหมอนว่ามึ่งมีเฟลามุงไปแอบชอบนนองห้นานะไว้เออเออเออไวมากกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะถึง20่สิบไลค์ถึงจะต่ออีพีสองนะคะแล้วก็มาเมนด้วยนะคะว่าต่อ